สุดท้ายก่อนไปเรียน
อ่าใช่ใช่ค่ะก็ส่งท้ายก่อนที่แบบจะไปเรียนก็ไปหาประสบการณ์แล้วค่ะแบบไม่อยากอยู่ว่างๆอยากไปเรียนภาษาอยากพูดได้แบบ100%จริงๆได้ประสบการณ์เพิ่มเติมด้วยอะค่ะ
มันแค่ไหนยังไงคะ
เออหลักๆดูไว้ประมาณ6เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ชัวร์นะว่าจะ6เดือนหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นหรืออาจจะมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องยังไงคะพอเราไปนานขนาดนั้น
เออให้ผู้จัดการแบบเคลียร์เลยค่ะให้คุยเลยว่าแบบเออหนูขอใช้เวลาไป หาประสบการณ์นะขอไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นการลายาวที่สุดตั้งแต่ทำงานมาเลยป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ หนูก็ดูไว้ว่าหนูอาจจะเรียนแบบคอร์สทำขนมเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะอืมแค่ดูดูไว้นะคะ
ไปเมืองไหนนะคะ
ไปเมลเบิร์นค่ะ
อืม
อืมตอนแรกจะไป อังกฤษ แต่คิดว่าหนูไปคนเดียวไง ถ้าเมลเบิร์นออสเตรเลียมันคนเอเชียมันเยอะกว่า แล้วมันน่าจะแบบว่าปลอดภัยกับหนู
ก็ไปอยู่ยาวเลย
อยู่ยาวเลยค่ะอืมแล้วแต่อารมณ์เลยค่ะ
อืม อย่างเราเคยแบบบอกว่าจะไปแล้วพอมันเริ่มใกล้ๆเข้ามานี้มันเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนกัน หนูว่าตื่นเต้นอย่างเดียวเลยกลัวอย่างเดียวเลยคือไม่มีที่ฉีดตูด
โปรไฟล์
จริงๆนะเป็นเรื่องที่หนูเครียดมากนะเอาจริงๆหนูไม่ได้ตลกนะ <laughs> ต้องปรับตัวต้องปรับตัวเรื่องที่พักอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาได้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องห้องน้ำอ่ะมันสำคัญมากไงเราเป็นผู้หญิงเนาะอืมไม่เคยอยู่คนเดียวใช่
ออกจากคอกแบบจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออไม่เคยที่จะแบบย้ายถิ่นฐานขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
หนูมาตัดสินใจตอนแบบ ช่วง อายุ29เนี่ยแหละที่มันจะ30อ่ะมันเหมือนแบบมันครึ่งครึ่งชีวิตแล้ว30แล้วอ่ะ มันอยากลองหาอะไรทำที่มันเป็นประสบการณ์จริงๆของเราแล้วก็ ที่ไปเนี่ยเพราะว่าอยาก รู้ใจตัวเองในเรื่องอะไรหลายๆอย่างอะค่ะว่าเราชอบอะไรเรารักอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำงานมาก็สักพักหนึ่งแล้วอืมแล้วก็เลยคิดว่าถ้าได้ลองไปหาประสบการณ์เราอาจจะรู้ใจเราก็ได้ว่าเราอยากทำอะไรจริงๆเพราะว่าตั้งแต่หนูเรียนจบมาหนูก็ไม่เคยทำอย่างอื่นหนูไม่เคยหางานอย่างอื่นหนูก็ทำงานพร้อมกับเรียนไปด้วยมาตลอด แล้วต้องบอกว่า จริงๆแล้วอาชีพที่ใฝ่ฝันหนูอะมันไม่มีในวงการบันเทิงในหัวสมองเลยหนูไม่ได้ใฝ่ฝันว่าจะมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือตรงนี้ก็เป็นที่ที่ดีนะเป็นโรงเรียนที่ดีของหนูเลยหนูก็ชอบนะหนูก็สนุกนะแต่ว่าบางอย่างเราแค่รู้สึกว่ามันใช่ตัวเราแล้วหรือยังอะไรเงี้ยหนูไม่เคยลองอย่างอื่นไงหนูได้อยู่แต่วงการบันเทิงมาตลอดถามว่าสนุกไหมสนุกชอบไหมชอบแต่ อยากลองอย่างอื่นดูบ้างเท่านั้นเองใช่เออใช่ใช่ใช่ค่ะ
หา passion ใหม่
กี่ปีแล้วคะกับในวงการบันเทิงของนาว
ตั้งแต่ 15ค่ะตั้งแต่15
15
ๆ 4-15 ปีแล้วเนาะ
อืมใช่ 10กว่าปี
ที่เหมือนลูป
แอบคิดนะหนูแอบคิดว่าแบบเอ๊ะ มันเป็นช่วงอารมณ์ชั่ววูบด้วยแหละว่าแอบคิดว่า หรือว่าเราแบบ อิ่มตัวกับมันแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังอยากลองบทบาทอย่างที่หนูบอกก็อยากลองบทบาทอย่างอื่นดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ขอแบบพักเบรกก่อนขอพักสมองก่อนเออขอพักไปดูอย่างอื่นก่อน
แต่ถ้าเราแบบพักเบรกมันไป
มันจะหายไปใช่ไหมคะ
เออคนเออมัน
หนูคิดนะหนูก็คิดแหละหนูก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าใจหนูอะหนูอยากไปอะเออใจหนูหนูแบบ อยากลองพักตรงนี้ดูอะไรเงี้ยบางอย่างที่มันแบบ กดดันเราหรืออะไรเรื่องราวบางอย่างที่มัน fail อะค่ะเราอยากลองเปลี่ยนวิธีดูบ้างคือบางอย่างหรือคอมเมนต์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราเปลี่ยนอะไรใครไม่ได้เราเปลี่ยนที่ตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองลองพักดูลองไปหาอะไรที่แบบว่ามันตอบโจทย์เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้ทิ้งวงการนะหนูก็แค่ไปแบบไม่ได้นานหรอกเออไปดูไปรู้จักตัวเองแล้วหนูก็กลับมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าถามว่ากระแสหรืออะไรอะหนูไม่เคยติดเรื่องกระแสเลยหนูใช้ชีวิตมาอย่างเรียบง่ายมาตลอดหนูก็อยู่ของหนูมาเรียบๆอยู่มาเฉยๆแต่หนูอะชอบถ่ายละคร
อืมอืม
หนูชอบอยู่กับทีมงานอืมหนูไม่ได้ชอบแบบงานหรูหรา งานอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบ หนูชอบอยู่ในพื้นที่ที่เขาแบบรู้จักหนูอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างถ่ายละครอะมัน ใช้เวลาอยู่ร่วมกันหลายหลายเดือนเงี้ยค่ะมันสนุกแต่ว่าเวลาที่เราไปเจอใครใหม่ๆในเวลาแบบชั่วโมง2ชั่วโมงอะ บางคนเขาตัดสินหนูในระยะเวลานั้นน่ะหนูรู้สึกว่า หนูไม่ค่อยชอบ feel นั้นหนูรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกับจุดจุดนั้นหนูเข้าใจว่าการทำงานในวงการบันเทิงอะนอกจากถ่ายละครแล้วมันต้องมี
อืม
ต้องมีอย่างนั้น
อีเวนต์
อืม
มันต้องมีการโชว์ตัวมันต้องมีอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่า มันไม่ค่อยใช่หนูอะเออหนูชอบทำงานในกองถ่าย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
กองถ่ายเป็น comfort zone ของเราป่ะ
ใช่ใช่หนูจะรู้สึกอย่างนั้น โอ้โห เยอะเลย
เออ
เยอะแบบ โอ้โหท้ออะ <laughs> แบบท้อเลยอะเอออะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบ
เออ แสดงว่าเราเก็บความรู้สึกนี้มานาน
นานค่ะหนูเป็นคนที่ถ้าคิดแล้วว่าหนูคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกหนูไม่ได้คิดด้วยอารมณ์ชั่ววูบว่าฉันพอแล้วฉันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าคิดทบทวนแล้วว่าไปแล้วมีผลเสียกับหนูไหมไปแล้วมีผลดีกับหนูไหมกลับมาแล้วหนูจะเป็นยังไงหนูก็รู้ว่ากลับมาแล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมในเรื่องของกระแสอย่างที่พี่ๆแบบบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็กลับมานั่งคิดตัวเองว่าเออเราก็ไม่ได้ต้องการให้เรามีกระแสแบบ ขนาดนั้นเพราะเราไม่เคยแบบมีเรื่องเสียหาย
คุยมีคุยไว้หลังจากกลับมาแล้วอะไรเงี้ยมีแบบ
ยังเลยค่ะยังไม่ได้แบบคุยอะไรเลยกับ ที่ไหนอะไรยังไม่ได้คุยเลยก็เหมือนแบบขอแบบไม่คิดอะไรอะค่ะขอแบบไปก่อน
แม้ว่า
บางทีแบบอีเวนต์อะไรก็ยังไม่ค่อยรับเลยอะแบบ
เออ
มันรู้สึกแบบพอแล้วอะไร
ชีวิตแบบนั้นก็อาจจะอยู่ยาวกว่านั้นก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ <laughs> ก็เป็นไปได้แต่คือหนูยังไม่รู้ตัวเองนะ
อืม
ตอนที่ไปอยู่ที่นู่นบางทีหนูอาจจะร้องไห้กลับบ้านก็ได้นึกออกปะเออเราไม่รู้ไงเราก็ไม่ได้อยากจะแบบ
อ่าเนาะ
ตอบว่าเอ้ยเราไป กี่ปีนะเราไปเท่าไหร่
เราจะมีอาชีพที่สองไหมหลังจากนักแสดง
คิดค่ะคิดค่ะ
จะเป็นอาชีพอะไร
จริงๆแล้วหนูอยากเป็นเชฟนะหนูชอบทำขนมแล้วพอหนูได้ทำอ่ะหนูไม่เครียดจริงๆตอนเด็กๆเลยนะ ฝันว่าแบบอยากเป็นเชฟอยากเปิดร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองร้านเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความฝันเลย เออแบบเป็นคนที่แบบชอบอยู่กับตัวเองอ่ะชอบอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยไม่รู้มาอยู่ในวงการได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ใช่ไหม
เออกำลังจะบอกว่า
เวลาหนูเล่าให้ใครฟังทุกคนจะแบบว่า
มันขัดกันเนาะ
ไม่เหมาะกับวงการบันเทิงเลยคือนิสัยส่วนตัวแบบไม่เหมาะกับวงการบันเทิงเลยไม่ชอบไม่
เออไม่ชอบไปอยู่ในสปอตไลท์ที่ถูกจับจ้อง
ใช่ไม่ชอบอยู่ในที่พื้นที่อะไร
ไหมถ้า
introvert ใช่ไหมมีแต่คนบอกว่าหนูเป็น introvert หรือเปล่า หนูก็ไม่รู้นะ หนูก็ไม่รู้แต่ หนูคิดว่าอาจจะเป็นแหละมั้ง <laughs> หนูก็ไม่แน่ใจ
แต่จริงๆเราก็เวลาเราอยู่ในแสงสปอตไลท์ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดี
ใช่ค่ะ คือหนูเป็นคนที่ถ้าหนูได้รับงานมาแล้วอะหนูจะเต็มที่ต่อให้มันจะฝืนความรู้สึกหรือว่าฝืนสิ่งที่หนูแบบไม่ถนัดอย่างเช่นร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ เต็มที่กับมันแบบว่า ไปเรียนร้องเพลงไปซ้อมร้องเพลงถึงแม้จะยังเพี้ยนอยู่บ้างแต่ว่าเราก็เต็มที่กับงานที่เราได้รับมาอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมพร้อมกับรักระยะไกล
อ๋อพี่นิวเหรอคะคือช่วงแรกๆเนี่ยพี่นิวก็ไปส่งค่ะไปอยู่เป็นเพื่อนก่อนไปช่วยแบบว่าดูที่พักดูอะไรแบบดูความปลอดภัยอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่นิวเขากลับมาทำงานค่ะส่วนหนูก็อยู่ที่นู่นยาวๆถ้าเกิดพี่นิวเขาว่างเขาบอกว่าเขาก็จะไปหา ใช่หนูว่าไม่เท่าไหร่นะหนูคิดว่าหนูว่า
อ่ะ
หนูคิดว่าหนูว่าไม่เท่าไหร่นะหนูว่าอยู่ได้เพราะที่นู่นมันน่าจะมีอะไรทำถูกปะแต่พี่นิวอะดิ
โอ้
สงสารเขานะหนูฝากพี่นิวด้วยนะคะทุกคน
ตอนที่เราไม่อยู่
คือทุกวันนี้ก็ยัง FaceTime กันอยู่นะคะมันก็ยัง ต่อให้พี่นิวถ่ายละคร3-4เรื่องไม่ได้เจอกันนะแต่ว่า4 ทุ่มพี่นิวเลิกงาน5 ทุ่มก็กลับบ้านมาก็ FaceTime คุยกันเหมือนเราได้เจอกันทุกวันหนูว่าไปอยู่นู่นมันก็เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่แค่เราอาจจะไม่ได้เจอกันก็คือเจอกันใน FaceTime แต่อาจจะน้อยลงเพราะเวลามันไม่ได้ตรงกัน
เพิ่ง anniversary กันไป
10 ปีใช่ไหมนานมากแล้วเขาก็เป็นความสบายใจของหนูเหมือนกันแต่หนูเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดอ่ะ
แบบว่าเป็น
คือเราเป็นคนไม่ค่อยหวานโรแมนติกอย่างนี้หรอ
เออ ใช่ใช่
หวานน้อยกว่า
ที่จริงหนูเป็นคนหวานนะแต่หนูเจอเขาหนูเลยแพ้ เขาเป็นคนหวานกว่าเขาเป็นคนแบบมีคำพูดมีมุมโรแมนติกมากกว่าเออใช่ใช่
แปลว่าเขาจะตัดเป็นคลิปขนาดนี้ให้เราอะ
ไม่ได้คิดเลยคือหนูเป็นคนไม่ได้คาดหวังวันวาเลนไทน์หรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วเราครบรอบกันมา10 ปีแล้วอะ
อ่า
ไม่ได้เคยคาดหวังว่าต้องมีของมีอะไรแค่จำได้แล้วก็แบบเออ Happy Anniversary นะอะไรอย่างนี้ก็คือพอแล้วไม่ได้คาดหวังเขาเหมือนเดิมค่ะเขาเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกๆเลยค่ะเหมือนเดิมจริงๆ
จะมีข่าวดีมาเร็วๆนี้ไหมอะ
หนูยังไม่คิดนะ <laughs> หนูยังไม่คิดนะตัวพี่เขาก็ไม่คิดแล้วนะ เออคือถ้าอยู่กันแบบนี้ทุกวันมันก็โอเคแล้วอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ว่าแบบ จะไม่แต่งหรืออะไรหรืออะไรอย่างนี้นะมันความประเพณีมันมีอยู่แล้วแต่ว่าแค่มันยังไม่ใช่ตอนนี้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ผู้ใหญ่รับรู้ก็โอเคแล้วอะค่ะเห็นเราตั้งแต่แบบ ชุดมปลาย ชุดมหาลัยขับรถไม่เป็นพาไปเรียนขับรถ เออแล้วก็แบบมาจนถึงแบบเรียนจบอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่กับเรามาทุกช่วงชีวิตอะเหมือนเลี้ยงลูกอะ <laughs> เหมือนเลี้ยงลูกอะเออ
เหมือนเราเป็นลูกเขาเหรอ
เราเป็นลูกเขา
พาลูกแบบว่าฝึกทักษะที่จำเป็นในชีวิต
เออฝึกทักษะมีชีวิตโตแล้วปีกกล้าขาแข็งแล้วเนี่ยบินไปเลยเนี่ยเห็นไหมบินไปแล้วอุ้ยรู้สึกแย่จังเลย <laughs> เขาก็พูดกับหนูนะว่าวันหนึ่งหนูอาจจะคิดเปลี่ยนไป อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงวัยรุ่นหนูมันหายไปช่วงความที่หนูใช้ชีวิตสนุกมันหายไปอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ใช่คนเที่ยวไงหนูก็ไม่ใช่คนใช้ชีวิตแบบ ปาร์ตี้หรืออะไรเงี้ยชีวิตหนูก็อยู่บ้านอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เลยไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นสักเท่าไหร่พี่เขาไม่เคยห้ามหนู ว่าหนูจะทำอะไรหนูจะไปเที่ยวกับเพื่อนหนูจะไปไหนเขาไม่เคยห้ามหนูอย่างเงี้ยค่ะเออหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูก็ยังใช้ชีวิตของหนูได้ปกติ
แปลว่าเขาก็เคยมีคิดเผื่อใจไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเราโตเราเปลี่ยน
เขาใช่ เขาคิดเผื่อใช่ถ้าหนูเปลี่ยนไปเขาก็เข้าใจเพราะว่าช่วงอายุของหนูเออคือพี่เขาผ่านมาหมดแล้วเขารู้หมดแล้วคือเขาเหมือนแบบ เขาก็รอวันที่หนูแบบ โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าหนูจะอะไรยังไงแล้วหนูคิดว่าเขาคงคิดว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่หนูโตขึ้นคือหนูไป
ไปเรียน
ใช่ใช่
ลึกๆลึกๆเขาหวั่นไหมเออเออ
ค่ะ หนูว่าเขาหวั่น
เอ้า
<laughs> อะไรวะเนี่ยหนูตอบแล้ววะเนี่ย <laughs> ตายแล้ว
ก็เลยต้องบิน
ตายแล้วหนูตายแน่ๆถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดกันไปหนูตายแน่ๆทุกคนต้องซ้ำเติมหนูแน่ๆทุกคนเอ็นดูพี่นิวหมดแล้วไม่ได้ทุกคนต้องเอ็นดูหนู
นี่ไง
<laughs> เออหนูว่าหนูน่าจะเกเรเนาะหนูคิดว่า
ใช้ชีวิตนะ
เออว่าลันลาของเราเนาะ ใช่ไหม <laughs> ไม่คือ ผ่านมา10 ปีแล้ว เออเราไปใจแตกที่นู่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้อะไรคือ ถ้ามันดีมันก็ดีอ่ะคือหนูก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่รู้จะพูดคำพูดอะไรที่มันดูแบบสวยหรูหนูก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะหนูก็บอกพี่นิวว่าหนูก็ไม่มีอะไรนะที่ผ่านมาหนูแบบ อยู่อย่างเงี้ยมาก็ไม่เคยวอกแวกนะหนูก็พี่เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนไทยน่าจะเยอะแหละหนูคิดว่าน่าจะรู้จักหนูเยอะหน่อย
คนไทยเยอะมาก
ใช่ไหม แล้วสายสืบน่าจะเยอะด้วย แล้วหนูก็จะสายสืบเยอะด้วยว่าพี่นิวบอกว่าเนี่ยเพื่อนของเพื่อนเขาก็อยู่เมลเบิร์นเพื่อนบอกเอาอีกแล้วแย่แล้วหนูก็ใจแตกไม่ได้เลยดิ